เออดอกไม้งามงามพี่น้องเบิ่ง ดอกหญ้าข้างทางเลยพี่น้องเด้อสวยงามดีค่ะ เก็บยอดตำลึงพี่น้อง ตำลึงอยู่ข้างทางอันนี้ก็เป็นผักตีนกับแก่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ กินได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เบิ่งเก็บให้พี่น้องอันนี้ ซอยพี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่า บางคนอาจสิบ่รู้จักเนาะ กินได้พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ข้างทางพี่น้อง เสียงรถแล่น นี่ค่ะ ผักนี้กินได้นะคะ ฝรั่งก็กินเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้ ตีนกับแกะ กินได้นะคะ นี่ ที่เขาเอิ้นตีนกับแกะเพราะว่าเพิ่นน้ำเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ หากินได้ นี่ค่ะพี่น้อง กินได้ค่ะ งามงามพี่น้องพะนะ เกิดอยู่ใกล้กันเลยแหละ ถ้าผักตีนกับแกะ นี่ค่ะพี่น้อง สวย นะคะสวยๆเลย เต็มเลยค่ะนี่พี่น้อง งามๆเกิดอยู่ข้างทางเลย สวยๆเลยค่ะ นี่ ตำลึงเพิ่นขึ้นไปเบิ่งแหน่พี่น้องเต็มต้น นี่ พี่น้อง ยอดตำลึงยอดผักฮอปพะนะ โอ้ยหลายค่ะ ขึ้นอยู่ข้างทางว่าตัน พี่น้อง งามๆ สูงๆอยู่ข้างทางพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ ยอดผักฮอปพี่น้อง งามงาม อันนี้เก็บง่ายขึ้นอยู่ข้างทางเลย นี่ค่ะยอดเพิ่น หยาๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เวลาลวกกินแล้วบ่หยาเดะนี่ โอ้ยอ่อนๆเลยค่ะมื้อนี้ น้องพุ่นน่ะ ขึ้นเต็มเลย เก็บยอดผักฮอปเด้อพี่น้องตำลึงป่านะคะ นี่ขึ้นข้างทางเลย งามๆค่ะ นี่ สวยๆเลยค่ะ โอ้ยผักตำลึงมาหลายแต่พี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆ เต็มเลยค่ะ อืมยอดอ่อนๆ นี่พี่น้อง เก็บไปลวก ออกแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง ขึ้นเต็มเลย พี่น้องขึ้นข้างทางโอ้ยจะแม่นหลาย ใส่ถุงมือในจักหน่อยเพราะว่ามันมันหยาเนาะ ค่ะพี่น้อง นี่ บักหลาย สวยๆพี่น้อง อืมพี่น้อง พุ่นน่ะ ยอดเพิ่นเครือเพิ่น เพิ่นงามๆ ถุงมืออันใหญ่บ่ถนัดเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้องไปถอดถุงมือดอก เก็บยากพะโล้พะงาน พุ่นน่ะพี่น้องขึ้นไปทางเทิงหลายพุ่นน่ะพี่น้อง อืม ค่ะ เก็บยอดเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้อง ขึ้นข้างทางบักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นพุ่มเป็นพุ่ม มันสะอ่อนเนาะเห็นบ่เพิ่นเกี่ยวกันขึ้นนี่ เก็บเอาพี่น้อง นี่ พี่น้องแม่นเบิดเด้อค่ะน่ะ เก็บตำลึงพี่น้อง ยอดฮอป หลายๆค่ะ พุ่นน่ะขึ้นมาเกี่ยวกัน เป็นจุ่มๆอยู่ให้เราเก็บ เก็บตอบเก็บตอบเอาพี่น้องใส่ถุงมือบ่ถนัดถอดเฉย เพราะว่าถุงมือยางบ่มีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ชวนผู้บ่าวเข้าป่าพี่น้อง หาเก็บหายอดผักตำลึง มื้อวันหยุดก็ชวนผู้บ่าวเข้าป่างามๆพี่น้อง พี่น้องก็เป็น ตำลึง ป่าอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ โอ้หลาย นี่ค่ะ แม่นเบิดพี่น้อง ค่ะ ค่ะยอดงามๆพี่น้องเต็มเข้าไปพุ่นน่ะ แม่นเบิดอโลดหลายค่ะค่ะ โอ้ยลมแรงๆพี่น้องนี่เชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อเชอรี่ป่าเต็มต้นหนึ่งค่ะ พุ่นหน่วยหน่อยๆเนาะเต็มหนึ่งเลยค่ะ น้องจ๋าตำลึง โอ้ยออกงามคักแน่ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง สวยงาม หลายจนเก็บม่วนพี่น้อง นี่แม่นเบิดค่ะ นี่ต้นเพิ่นจักหน่อยก็เป็นดอกขาวเต็ม ช่วงนี้บ่อึดของกินพี่น้อง ของกินหลายนี่ ออกดอกเต็มแม่นเบิดเลยค่ะนี่ สะออนเนาะพี่น้องอยู่ในป่าค่ะป่าข้างทางเด้อ พุ่นน่ะ เต็มลมแฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ นี่เข้าป่าพามาเบิ่งอั่น บักพุนเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะเฮ็ดแนมเห็นบ่กำลังสิเป็นหน่วย เต็มอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง จักแม่นเก็บหยังแหน่ได้หยังก็เอามื้อนี้พี่น้องเก็บผักเก็บหญ้า เข้าป่านำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงแฮงค่ะพุ่นน่ะพัดอยู่วือวืออยู่ พี่น้องนี่ก็เป็นดอกไม้เด้อใช้ไปเฮ็ดชาได้เนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าดอกหยังมาดามแจ๋วจำชื่อบ่ได้แล้วค่ะ เก็บไปเฮ็ดไปเฮ็ดชาได้เด้อนี่ต้มน้ำชาพี่น้องจ๋า นี่ ฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไปทำชานะคะ นี่กำลังสิออกใหม่ๆเลยเต็ม ค่ะ ลมแฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ เก็บไปต้มเป็นน้ำชาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ไปต้มเป็นน้ำชา เออลมแฮงแฮงพี่น้องจ๋า เก็บไปทำน้ำชานะคะเบิ่งพี่น้องงามงาม ต้มน้ำชาได้แซ่บค่ะกินดีต่อสุขภาพ
ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะบรรยากาศรอบบ้านเก็บผักเก็บหญ้าพาเข้าป่าเนาะค่ะบ่ได้ไปไสไกลพี่น้องอากาศมันบ่ดีเนาะก็เก็บผักอยู่แถวแถวรอบๆบ้านนี่ล่ะมาฝากพี่ตอนน้องจั่งใดมาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้แหน่เด้อพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เนาะค่ะเนาะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจ ให้มาดามแจ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องจ๋าค่ะเอามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปมีความสุขเนาะค่ะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ